จ้า เด้งสวัสดีค่ะหมูเจ้ามื้อนี้แม่ตุ๊กคุณนายสายคลีนซิ่งเด้อค่ะว่างมือสวัสดีบ่ได้เลยกำลังสิฝานข้าวโพดเด้อค่ะมื้อนี้แม่ตุ๊กได้ข้าวโพดข้าวเหนียวกับข้าวโพดหวานมากก็เลยสิทอดกินนะคะมาเมืองข้าวโพดทอดแม่ตุ๊กเด้อว่าสิคือข้าเจ้าบ่เนาะค่ะฝานข้าวโพดแม่ตุ๊กจะไม่ฝานทีเดียวให้ถึงแกนนะคะแม่ตุ๊กจะค่อยๆฝานไปทีละชั้นเนาะถ้าเราฝานลงถึงแกนเลยเป็นเม็ดเลยนะคะเวลาเราทอดเพิ่นจะแตกแล้วก็จะเฮ็ดให้ข้าวโพดน่ะแข็งเกรียมมึงสินะค่ะแล้วก็เฮ็ดถ้าฝานแบบแม่ตุ๊กเนี่ยมันจะหวานเพราะน้ำของข้าวโพดเพิ่นออกก็จะมาหวานดิเป็นเตาจ้าแม่ตุ๊กจะใส่ส่วนผสมด้วยค่ะก็จะมีพริกแกงมื้อเจ้าอ่าขอขยำพริกแกงให้เข้ากับข้าวโพดก่อนด้วยค่ะเด้อปรุงรสนะคะผงชูรสน้ำปลาแม่ตุ๊กก็จะใส่นิดนึงค่ะให้พริกแกงเพิ่นก็มีแล้วเดี๋ยวเฮาชิมเอาไหมก็ได้แล้วแม่ตุ๊กจะใส่หมูเด้งเด้อจ้าเด้อขยำให้หมูกับข้าวโพดเข้ากันนะคะทอดข้าวโพดแม่ตุ๊กจะใช้แป้งกล้วยทอดนะคะตาเป็นยายท่องอีกแล้วเป็นยายท่องเอ้ยแป้งการเติมแป้งนี่เราเติมไปนวดไปเด้อค่ะดูความหนืดไปเนาะเราอย่าเพิ่งไปใส่เยอะเด้อค่ะเด้อลูกนึงถ้าใครไม่มีแป้งทอดกล้วยก็เอาแป้งทอดกรอบก็ได้เด้อค่ะอยู่ที่ว่าเราจะทอดนานทอดแป๊บเดียวถ้าทอดนานก็จะได้ความกรอบถ้ามักนุ่มเขาก็อย่าไปทอดนานเนาะค่ะเนาะตุ๊กจะใส่ใบกะเพราเด้อจ้าเด้อของแม่ตุ๊กบ่ได้ใส่ใบมะกรูดนะคะถ้าใครชอบก็ใส่ได้เด้อค่ะใบมะกรูดนะบ่ว่ากันอันนี้แม่ตุ๊กขี้ข้านใบกะเพรามันหลายโพดกินบ่ทันหมักไว้หนึ่งชั่วโมงเด้อค่ะเด้อแม่ตุ๊กจะซีนไว้ก่อนมาทอดข้าวโพดกันนะคะครั้งแรกแม่ตุ๊กจะให้ไฟมันแรงน้ำมันให้ร้อนก่อนแล้วค่อยเบาลงเด้อค่ะทอดมันข้าวโพดเฮาเขาเสร็จตัวอีกด้านหนึ่งเราเฮาก็รีบกลับเลยค่ะจะเหลืองสุกแล้วเด้อค่ะข้าวโพดทอดแม่ตุ๊กอ่ามาเมืองข้างในกันเนาะแม่เจ้าเด้งเพราะว่าเฮามีหมูเด้งข้างในเนาะค่ะเดี๋ยวแม่ตุ๊กสิบอกรสชาติด้วยค่ะปกติแม่ตุ๊กเคยเฮ็ดแต่แบบธรรมดาบ่แม่นแป้งทอดกล้วยรสชาตินะตอนนี้มีความนุ่มเด้งเพราะว่าเราผสมหมูเด้งแล้วก็หอมอ่าแป้งทอดกล้วยอะค่ะกลมกล่อมพอดีหวานกับหวานพอดีมื้อเจ้ามันนัวพอดีเลยค่ะแล้วอีกอย่างนึงมันเป็นข้าวโพดหวานกับข้าวโพดข้าวเหนียวปนกันเด้อจ้ามันเลยให้ความนุบนับนุบนับ ผู้ใดมีเฮ็ดกินให้ได้เลยหมู่เจ้าแม่ตุ๊กท้าเลยค่ะลองเลยลองให้ได้คลิปนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะเอามาฝากกันเราลองเปลี่ยนดูมั่งก่อนเราเคยทอดแต่แต่พริกแกงธรรมดาเนาะเอาลองมาใส่หมูเด้งใส่แป้งทอดกล้วยคือแม่ตุ๊กมึงเด้อค่ะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกันเด้อจ้าแม่ตุ๊กขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามารับชมแล้วก็เป็นเพื่อนกันตลอดไปเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ